เนี่ยดูดิ คือพี่ว่าไข่ชะอมเขาว่าใช้ได้เลย
ชิ้นหนามากทุกคน
ก็คือคือคือชิ้นหนาแล้วแบบว่าไม่ใช่แบบไข่เข้มข้นอะบางทีแบบมันจะไข่แบบผสมน้ำมาหรือเปล่าไม่รู้บางร้านนะนะพี่ว่า กุ้งก็โอเคนะ
กุ้งตัวเบอเอฟเลยใช่ค่ะมันแลดูดึงๆเนาะปลากระพง
มองดูว่าสดนะ มองดูว่าสดนะ เออ แบบว่าสองสหายในจานเดียว
สองรสชาติ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับฟ้าฟีนะคะ จาก อี พี ที่แล้วนะคะ พาทุกท่านนะไปตามรอยพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาทานอาหารกันที่ร้านบางมะนาวค่ะ นี่เลย อยู่ใกล้ๆกับอู่ต่อเรือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศในร้านเป็นยังไงมีอะไรอร่อยๆให้เราทานบ้างเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนค่ะหลังจากที่เรานะคะได้ไปเที่ยวชมศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมา แล้วก็ไปเที่ยวอู่ต่อเรือ
อยู่ต่อเรือพระเจ้าตาก
แล้วก็ไปเที่ยวที่วัดพระใช่ไหมคะวัดพระบางกระจะมาตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารบางมะนาวค่ะทุกคนต้องบอกเลยนะคะว่าอาหารที่อยู่ตรงหน้านะคะพี่สุมันอู้ฟู่มากมีเมนูอะไรบ้างคะพี่สุแนะนำนิดนึง
นี่อันนี้เมนูของพี่เลยอันนี้แกงส้มชะอมใส่กุ้งนะคะ
เป็นไงคะ สุดยอด
โอเครสชาติเขาเข้มข้นอะรสชาติเข้มข้นแล้วพี่พี่จะให้ดูนะโทษที เนาะก็คือเอามา อ่ะโทษทีเนี่ยดูดิคือพี่ว่าไข่ชะอมเขาว่าใช้ได้เลย
ชิ้นหนามากทุกคน
ก็คือคือคือชิ้นหนาแล้วแบบว่าไม่ใช่แบบไข่เข้มข้นอะบางทีแบบมันจะไข่แบบผสมน้ำมาหรือเปล่าไม่รู้บางร้านนะนะพี่ว่า กุ้งก็โอเคนะมองดูว่าสดนะ
กุ้งตัวเบอเอฟเลยใช่ค่ะมันแลดูดึงๆเนาะ
มองดูว่าสดนะ เออพี่ว่าพี่ว่าโอเคถ้าเทียบดูก็ไปร้านอื่นๆเนี่ยแกงส้มชะอมร้านเนี่ยโอเค ดูแบบจัดจ้านแล้วก็ให้เครื่องเยอะ และอันนี้เป็น
เมนูถัดไปค่ะพนักงานเขาแนะนำว่าเป็นปลากระพง
แบบว่าสองสหายในจานเดียวอันนี้เป็นแบบว่าเอ่อสามรสอันนี้คือทอดน้ำปลาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทานสองอย่างเลยน้องฟ้า
สองรสชาติ สามรส ใช่ก็คือแบบอุ้ยสองฝั่งคือแบบครบเลยคือเราไม่ต้องสั่งให้แบบเปลืองเงินมาอีกจานหนึ่งคือเราเลือกได้
ใช่ แล้วราคาเหมือนเหมือนสั่งแบบเดียว
ใช่ค่ะ
เออ two in one แต่ราคาเดิม
แล้วอันนี้เป็นเมนูอะไรเอ่ยคะพี่หนุ่ม
อันนี้เป็นยำบางมะนาวเป็น signature เขา
ยำบางมะนาวออกเมนูขึ้นชื่อมันก็จะมีเป็นเป็นปลาเป็นหมึกเนาะ
มีกุ้งมีปลาใช่ไหม เออเป็นทอดมาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอ่อมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์
แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย
หอมทอดถือว่าน่าทานอยู่เนาะ
ก็ใช้ได้ค่ะ
น่าทานอยู่
เราเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาชิมอาหารกันนะคะเริ่มจากเมนูนี้ก่อนเป็นยำบางมะนาวนะคะที่เป็น signature ของทางร้านเขานะคะ คือแบบมันชิ้นใหญ่มากไม่รู้จะตักตรงไหนก่อนดี
อืม
คือทุกอย่างเหมือนเขาจะเอาไปทอดกรอบมาก่อนนะคะ
เออ
แล้วก็เหมือนเอามา
ทอดแล้วมาใส่น้ำยำ
ใช่แล้วก็มาใส่น้ำยำ อร่อยมากค่ะ คือมันเหมือนเขาทอดกรอบมาแล้วค่ะ มันก็มีรสชาติความกรอบแล้วคือน้ำยำเขาเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมาก
ได้รสชาติของของทอดแล้วก็แบบว่ากันเลี่ยนก็คือว่าใส่น้ำยำเข้าไปอืม
ใช่ค่ะ ใช่ อร่อยมากค่ะ
อืมอืมอ่ะน้องฟ้าลองดูคนที่สองสิ
ต้องลอง อันนี้นะคะ ก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลา ก็คือเขาจะแบ่งให้เราสองฝั่ง เรื่องของกินถนัดมากเลย คือดึงมากทุกคน
อืมอืม
แล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มแยกให้เราด้วยนะสำหรับกินกับปลากระพงทอดน้ำปลานะ
อืมอืมอืม
ก็คือเครื่องเคียงเขาจัดให้เราเต็มมาก
อืมอืม
อร่อยมากเลยค่ะ
สดใช่ไหมสดใช่ไหม
ปลาเขาสดมาก
เพราะว่าเพราะว่าจะบอกว่าร้านที่อยู่ทางโซนทะเลแหลมสิงห์เนี่ย ก็ถือว่าเขาใกล้แหล่งเลี้ยงปลากระพงแหล่งใกล้แหล่งอาหารทะเลทั้งหมดเลยคือไม่ได้เดินทางมาจากไหนก็คือบางทีก็จากเป็นเรือประมงพื้นบ้านนะคะพอมาถึงเนี่ยก็คือเขาก็มาส่งร้านอาหารเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาจะได้ความสดแน่นอนความสดแล้วก็เราไม่ต้องกังวลว่าอุ๊ยแช่ฟอร์มาลีนมาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็คือแบบไร้กังวลอะน้องฟ้าอืม
อืม สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะคะ หรือว่ามาเที่ยวแบบอู่ต่อเรือศาลพระเจ้าตากแบบเราก็สามารถแวะทานอาหารที่ร้านบางมะนาวได้บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากค่ะลมเย็น
ลมเย็นเนาะ
แล้วก็อาหารอร่อยราคามิตรภาพ แล้วก็ถูกปากแบบชาวนักท่องเที่ยวแน่นอนค่ะ
ใช่
งั้นตอนนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวกินอาหารกันก่อนนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็ทานอาหารกันอิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วนะคะพี่สุต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก
ลมเย็นไม่อยากกลับเนาะ
ใช่ ลมเย็นมากค่ะมันแล้วก็เพลงเพราะด้วยนะคะ
ใช่
นอกจากนั้นแล้วนะคะ นอกจากที่นี่เขาจะมีอาหารนะพี่สุเนาะเขาก็ยังมีที่พักด้วย
อืม ใช่
สำหรับใครนะคะที่อยากมาเที่ยวทานอาหารอร่อย พักผ่อนบรรยากาศชิลๆสบายๆอย่าลืมร้านบางมะนาวนะคะ ซึ่งที่พักเขาเนี่ยก็เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจองออนไลน์ก็น่าน่าน่าจะถูกกว่าถูกกว่านะคะ
ถูกกว่าถูกกว่า อืม
ถ้าเกิดใครสนใจอยากมาเที่ยวก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ
ค่ะมาสัมผัสดินแดนประวัติศาสตร์
ใช่ดินแดนประวัติศาสตร์แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันเลยกับอู่ต่อเรือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะมาไหว้ขอพรกันแล้วก็เข้ามาพักที่นี่นะคะรับรองว่าได้อิ่มหนำสำราญใจได้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประพรมตัวไปเรียบร้อยเลยเนาะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้ากับพี่โสนะคะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ